ลามาคืนสุดหลอน เสนอตอน ป่าช้าเก่าแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่ ในจังหวัดแพร่มีป่าช้าเก่าแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกที่ชาวบ้านเล่าขานกันว่าเป็นสถานที่ที่วิญญาณที่ไม่สงบยังคงสิงสถิต ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เพราะกลัวว่าจะพบเจอสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติจนกระทั่งมีนักสำรวจกลุ่มหนึ่งเดินทางเข้ามาเพื่อเปิดเผยความจริง นักสำรวจทั้งสามคนเดินทางเข้าสู่ป่าช้าด้วยความกล้าหาญพวกเขาพกกล้องถ่ายรูปและเครื่องมือบันทึกเสียงหวังว่าจะจับภาพสิ่งแปลกปลอมที่อาจปรากฏในป่าช้าได้แต่เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปลึกขึ้นความเงียบงันของป่ากลับเริ่มกลายเป็นเสียงกระซิบเบาๆที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงใจกลางของป่าช้าพวกเขาพบกับหลุมศพที่ถูกลืมวิญญาณของผู้ตายที่ถูกทิ้งขว้างเริ่มปรากฏขึ้นพร้อมเสียงสะอื้นและคำสาปที่ชวนขนลุกนักสำรวจเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่ถาโถมเข้ามาพวกเขาพยายามจะถอยหนีแต่พบว่าตนเองกลับติดอยู่ในป่าช้าแห่งนี้โดยไม่มีทางออก นักสำรวจคนหนึ่งลองพูดกับวิญญาณหวังว่าจะหาทางออกได้แต่คำตอบที่ได้รับคือความเงียบงันก่อนที่วิญญาณเหล่านั้นจะเริ่มเคลื่อนไหวพวกเขาพบว่าคำสาปได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นและไม่มีทางหนีพ้นพวกเขาต้องหาทางทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นก่อนที่จะถูกครอบงำไปตลอดกาล นักสำรวจทั้งสามพยายามทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณโดยใช้บทสวดที่หามาได้จากชาวบ้านแต่ในระหว่างพิธีพายุใหญ่ก็ก่อตัวขึ้นทันทีวิญญาณในป่าช้าเริ่มเกรี้ยวกราดขึ้นพวกเขาต้องรีบทำพิธีให้สำเร็จก่อนที่พลังของป่าช้าจะกลืนกินทุกคนไป สุดท้ายนักสำรวจสามารถทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณได้สำเร็จป่าช้าแห่งนั้นกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งแต่พวกเขาไม่ได้กลับออกไปโดยไม่มีแผลใจการเผชิญหน้ากับวิญญาณที่ถูกลืมทำให้พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของการเคารพต่อผู้ที่จากไปพวกเขาตัดสินใจบันทึกเรื่องราวของป่าช้าแห่งนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์